สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดลพบุรี ร่วมจัดกิจกรรมวันนักข่าว วันศุกร์ที่ 5 มีนาคม 2564 เวลา 11 นาฬิกา นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธาน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพัลลภ อาแหลมล่า ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พันตำรวจเอกภูการวิทย์ โชติกเสถียร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี พันตำรวจเอกไพฑูรย์ ต้นเจริญรัตน์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าวุ้ง นายประทวน สุทธิอำนวยเดช สส.จังหวัดลพบุรี นายสุวิทย์ วงศ์สุวรรณ นางผ่องศรี ธาราภูมิ นายพัลลภ ภัทรบดี เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนในจังหวัดลพบุรี ร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้สื่อข่าวที่เสียชีวิต เนื่องด้วยในวันนักข่าวประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ วัดโคกหม้อ ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยมีนายพีรพล ปานเกลียว นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดลพบุรี นายสมมิตร เกตแก้ว อุปนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค นายวันชัย สิงหวาระ ลพบุรีโพสต์ทีวี และหนังสือพิมพ์ลพบุรีโพสต์ ทีมข่าววานร นักจัดรายการวิทยุ พร้อมด้วยสื่อมวลชนในจังหวัดลพบุรี ร่วมกันจัดให้การต้อนรับและจัดกิจกรรมทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่สื่อมวลชนจังหวัดลพบุรีที่ล่วงลับไป โดยปีนี้จะเน้นความเรียบง่ายด้วยสถานการณ์โควิด-19 ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้แสดงความยินดีและขอบคุณนักข่าวและสื่อมวลชนจังหวัดลพบุรี ได้สนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายของจังหวัดลพบุรีด้านต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนการประชาสัมพันธ์ การขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงต่างๆ ที่มอบหมายให้ยังหน่วยงานให้มาดำเนินการในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ในทุกรูปแบบทุกแขนง รวมทั้งขอบคุณที่ได้สละ และสะท้อนมุมมองต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี ได้รับทราบ เนื่องจากนักข่าวและสื่อมวลชนเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดและสัมผัสกับแหล่งข้อมูล ของประชาชน ถือว่า ประโยชน์ในการพัฒนาจังหวัดลพบุรี และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพี่น้องประชาชนชาวลพบุรี และขอเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นักข่าวหรือสื่อมวลชน ด้วยความมุ่งมั่นในจุดยืนคือประโยชน์ของสังคม และประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนต่อไป สำหรับวันนักข่าวหรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ ซึ่งในประเทศไทยตรงกับวันที่ 5 มีนาคมของทุกปี ซึ่งทุกปีวันสถาปนาสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย หรือสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ปัจจุบัน สนองแท่นสูงเนิน ผู้สื่อข่าวลพบุรี รายงาน